สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ร้าน ยู เอส Group เซียงกงทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับร้าน ยู เอส Group เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ร้านของเรานะคะไม่ได้มีแค่รถบรรทุกอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า เรายังมีอะไหล่ช่วงล่างต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะ ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ร้านของเราเปิดตู้เองนำเข้าเองนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้ราคาถูกและราคาส่งกันทุกท่านแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะออยก็ขอนำเสนอรถคันนี้เลยค่ะ Hino Mega Cab ค่ะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ เป็นรถประกอบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ คัสซีคันนี้นะคะ วัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ หกเมตรยี่สิบ ค่ะ เป็นคัสซีท้ายเต็มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพลาท้ายคันนี้เป็นรุ่นแหนบค่ะลูกค้า แหนบหนามากนะคะ เป็นแหนบหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพลาท้ายสวยมากๆเลยนะคะ ถังน้ำมันคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นถังน้ำมันใบใหญ่ขนาด สองร้อย ลิตรค่ะ กระทะล้อที่ออยใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นกระทะล้อเรเดียนขอบ สิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ เป็นตัว หก น็อตนะคะ ลูกค้า หรือว่าใครอยากจะไปเปลี่ยนเป็นกระทะคิ้วก็ได้เช่นกันค่ะ ใส่ขอบ สิบหก ก็ได้นะคะ ลูกค้า สำหรับใครที่ชอบเป็นกระทะคิ้วเนาะเดี๋ยวเรามาชมภายในหัวเก๋งกันค่ะ ว่ารถคันนี้สภาพภายในหัวเก๋งสวยหรือเปล่านะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้สวยมากๆ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นยืนหนึ่งของทางร้านเลยค่ะ ขายดีมากๆนะคะ ข้างหลังก็กำลังประกอบขึ้นอีกนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้รีบจับจองเข้ามาได้เลยนะคะ สภาพภายในคันนี้นะคะ เปิดออกมาบอกได้เลยว่านางฟ้ามากๆนะคะแถมตัวนี้เป็นหัวรุ่นใหม่ค่ะ ภายในเป็นสีดำสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าดูที่เบาะนะคะ เบาะยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นภายในคอนโซลสีดำเนาะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่รีบโทรมาจับจองได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ เดี๋ยวพาชมภายในใกล้ๆค่ะ มันจะมืดๆหน่อยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าออยถ่ายภายในโกดังเนาะ แต่ว่าสภาพภายในบอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะ ลูกค้าดูเบาะยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะ เบาะสวยๆยังหุ้มสวยๆใหม่ๆอยู่แบบนี้เลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็เอาไปก็ไปแกะออกได้นะคะ แต่ถ้าไม่แกะออกมันก็จะยังคงความสวยความใหม่อยู่แบบนี้นะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเราไปชมฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ ด้านนี้จะเป็นฝั่งทางด้านของคนขับนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยทุกอย่างนะคะ สวยมากเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคอนโซลสีดำนี่สวยจริงๆค่ะลูกค้า หนึ่ง รักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ สอง ดูสะอาดสะอ้านไม่เปื้อนนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าดูค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ สวยกริบเลยคันนี้นะคะ ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ รถคันนี้จอดรอลูกค้าอยู่ที่ ยู เอส หนองแคค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะชมรถได้ค่ะ รถคันนี้จอดรอลูกค้าอยู่ที่สระบุรีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวใจของรถคันนี้กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์คันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆ บอกแล้วว่าน้องป้ายแดงค่ะคันนี้ สภาพเครื่องภายในนะคะ สวยมากๆค่ะ ลูกค้าดูใต้หัวนะคะ ไม่มีผุเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะคันนี้ ใครที่ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ ย้ำเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ออยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน ยู เอส Group เซียงกงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า อยากชมรถรุ่นไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ